สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนการแยกตัวประกอบของจำนวนนะคะ การแยกตัวประกอบจะอยู่ในรูปการคูณของจำนวนเฉพาะนะคะะทีนี้คุณครูจะยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่น ยี่สิบเจ็ด ทีนี้เราจะใช้วิธีง่ายๆเขาเรียกว่าเป็นแผนภูมิรากไม้ ยี่สิบเจ็ด เราก็มาดูว่าอะไรคูณกันได้ ยี่สิบเจ็ด นะคะ ในที่นี้คือ สามคูณเก้า เราลากออกมานี้ สามคูณเก้า ได้ ยี่สิบเจ็ด ทีนี้มาดูว่าตัวไหนที่สามารถแยกออกได้อีก ตัวนี้ เก้า ก็มาจาก สามคูณสาม ทีนี้เราดูอีกว่ามันสามารถแยกได้อีกได้ไหม ถ้าแยกไม่ได้ก็หยุดเลยค่ะ อ่า การแยกตัวประกอบก็จะกลายเป็นตัวที่ไม่สามารถแยกได้ ในรากไม้ตรงนี้ จะเท่ากับยี่สิบเจ็ด ถ้าเขียนเป็นการแยกตัวประกอบก็เท่ากับ สามคูณสามคูณสาม ทวนดูก็ได้ สามคูณสามเป็นเก้า เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด ที่สามเป็นจำนวนเฉพาะ ดังนั้นข้อนี้ถูกต้องแล้วค่ะ อ่ะ ต่อไป สี่สิบสอง สี่สิบสอง ถ้าเป็นเลขคู่ง่ายๆ เทคนิคง่ายๆ ให้นักเรียนใช้แม่สองก่อน สองคูณอะไรได้ สี่สิบสอง สองคูณยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สามารถแยกได้อีกก็มาจาก สามคูณเจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ด นี้ดูแล้วเป็นจำนวนเฉพาะแล้วนะคะ ไม่สามารถแยกได้อีก การแยกตัวประกอบเราวงไว้เลย ดังนั้น สี่สิบสอง ก็เท่ากับ สองคูณสามคูณเจ็ด ต่อไป หกสิบหก แผนภูมิรากไม้ของเรา ถ้าลงท้ายด้วยเลขคู่คุณครูแนะนำให้ใช้แม่สองก่อน สองคูณอะไรได้ หกสิบหก สองคูณสามสิบสาม สองไม่แยกได้อีก สามสิบสาม มาจาก สามคูณสิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็ไม่สามารถแยกได้อีกก็ เลยก็จะกลายเป็น สอง สาม สิบเอ็ด ดังนั้น หกสิบหก ก็เท่ากับ สองคูณสามคูณสิบเอ็ด ต่อไป เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสอง ถ้าเป็นเลขคู่ ครูให้แนะนำให้เป็นแม่สองก่อนเลย สองคูณอะไรได้ เจ็ดสิบสอง สองคูณสามสิบหก สามสิบหก แยกได้อีก เป็นเลขคู่เหมือนกันก็เป็น สองคูณอะไรได้ สามสิบหก สองคูณสิบแปด สิบแปด ก็มาจาก สองคูณเก้า เก้าแยกออกมาอีกก็จะเป็นสามคูณสาม ดังนั้นไม่สามารถแยกได้อีก ดังนั้นตรงนี้เราวงไว้ก่อนเลยค่ะ เจ็ดสิบสองก็เท่ากับสองคูณสองคูณสองคูณสามคูณสาม ต่อไปแปดสิบ แปดสิบถ้าเป็นเลขคู่หรือลงท้ายด้วยศูนย์เอาเลขแม่ห้าก็ได้นะคะ ในนี้ครูเอาเลขคู่สองคูณอะไรได้แปดสิบสองคูณสี่สิบ สี่สิบแยกได้อีกก็จะกลายเป็นสองคูณ ยี่สิบ ยี่สิบก็แยกได้อีกก็เป็นสองคูณสิบ สิบแยกได้อีกก็จะกลายเป็นสองคูณห้าดังนั้นเสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมง่ายๆเลยนะคะ วงไว้เลย แปดสิบก็เท่ากับสองคูณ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 สองสิบสองแล้วก็คูณห้า อ่า ต่อไปร้อยสี่สิบห้า ร้อยสี่สิบห้าก็ถ้าลงท้ายด้วยห้าแนะนำให้เอาแม่ห้า ร้อยสี่สิบห้านะคะ ท้ายด้วยห้าห้าให้เอาแม่ห้า ห้าอะไรได้ร้อยสี่สิบห้า ห้ายี่สิบเก้า อ่าฮะ ยี่สิบเก้าแยกไปอีกไหม ไม่สามารถแยกได้อีกแล้ว ดังนั้นร้อยสี่สิบห้าก็เท่ากับห้าคูณยี่สิบเก้า หลักการง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นเลขคู่ให้เริ่มต้นหาแม่สองก่อนสองคูณอะไรก็จะได้แยกเป็นรากไม้อย่างนี้ได้ ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์ลงท้ายด้วยห้าให้เอาแม่ห้าก็ได้ค่ะ ถ้าลงท้ายด้วยศูนย์เลย ศูนย์นี่เอาแม่ห้าหรือแม่สองก็ได้นะคะ หลักการง่ายๆนะคะ สวัสดีค่ะ